วันนี้เราจะพามาร้านปิ้งย่างญี่ปุ่นที่กินมาตั้งแต่เด็กอร่อยมากๆเลย ไม่รู้ว่ามีคนรู้จักหรือเปล่า ชื่อร้านเรนกาย่าเมื่อก่อนอยู่ที่ตึกธนิยะที่สีลม แต่ตอนนี้ย้ายมาตึกนี้แล้ว อยู่ที่เพลินจิตเซ็นเตอร์ บรรยากาศร้านจะตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นดั้งเดิม เรามาช่วงกลางวันเขาจะขายเป็นเซตอาหารกลางวัน ก็จะมีเซตหมูติดมัน หมูไม่ติดมัน เนื้อติดมัน เนื้อไม่ติดมัน แล้วก็เซตซีฟู้ด เราก็สั่งเนื้อไม่ติดมันสอง เนื้อติดมันหนึ่ง ในหนึ่งเซตก็จะมีซุปมิโซะ ข้าว กิมจิ สลัดผัก ผลไม้ แล้วก็เครื่องดื่มหนึ่งอย่าง อยากจะบอกว่าสลัดผักของเขาอร่อยแบบอร่อยมากอะต้องสั่งเพิ่ม ไม่รู้ผสมอะไรแต่ว่าคือน้ำซอสอร่อยสุดๆ แล้วก็เริ่มย่างเนื้อติดมันแล้วก็ไม่ติดมันพร้อมๆกันเลย น้ำจิ้มก็จะผสมพริกกับกระเทียม พอเรากินอิ่มแล้วพนักงานก็จะมาเคลียร์โต๊ะเพื่อให้เราได้กินผลไม้และเครื่องดื่ม มีสั่งชามะนาวแล้วก็ชาเย็น ชาเย็นของเขาจะไม่มีรสชาติหวานเลย เขาจะมีน้ำเชื่อมมาให้ต้องใส่นะ แล้วนี่ก็เทน้ำเชื่อมเยอะไปจ้าหวานไปอีก ผลไม้ก็จะมีแตงโมกับมะละกอ
งั้นอาหารไม่ต้องให้ฮามี่กว่าก็ได้เนาะ แตงโมมันถูกกว่า แล้วก็กินง่ายกว่าด้วย
ใครขับรถมาอย่าลืมเอาบัตรไปสแตมป์ที่จอดรถด้วยนะ ร้านเรนกาย่าเขาจะเปิดเป็นรอบ รอบเที่ยงกับรอบเย็น ระหว่างรอลิฟต์เราก็มายืนออกกำลังกายกันนิดหน่อย